เราโตมากับการถูกปลูกฝังว่ากีฬาเป็นพื้นที่ปลอดภัย สร้างสรรค์ เปิดกว้างให้คนเราได้เข้ามาแสดงศักยภาพและความสามารถได้อย่างเต็มที่ แต่ใครจะไปคิดหรอว่าการละเมิดสิทธิแรงงาน การเหยียดเพศ การห้ามแสดงออก การห้ามนำเข้าแอลกอฮอล์ในสนาม การล็อบบี้เพื่อให้ได้เป็นเจ้าภาพ ไอ้ปัญหาทั้งหมดที่กล่าวมานี้เนี่ยจะเกิดขึ้นในงานแข่งขันกีฬาที่ถือได้ว่าเป็นงานที่คนเกือบทั้งโลกตั้งหน้าตั้งตารอทุกๆสี่ปีและใช่ เรากำลังจะพูดถึงเรื่องราวของปัญหาทั้งหมดที่เกิดขึ้นใน Qatar World Cup สองพันยี่สิบสอง นั่นเอง จากสถานการณ์ทั้งหมดที่เกิดขึ้น ส่งผลให้มีหลายฝ่ายยื่นข้อเสนอว่า ถ้าในอนาคตยังมีปัญหาในลักษณะนี้อีก ก็ควรมีกฎให้สามารถเปลี่ยนประเทศเจ้าภาพได้เลย แต่ถ้าจะให้เคลมว่าปัญหาทั้งหมดที่เกิดขึ้นใน Qatar World Cup ปีนี้ เป็นเพราะว่าเรามีกาตาร์เป็นประเทศเจ้าภาพเนี่ย ก็ดูจะเป็นการด่วนสรุปไปหน่อยเพราะงั้นเราจะลองมาทบทวนกันว่าในช่วง สิบ ปีที่ผ่านมามีการละเมิดสิทธิมนุษยชนอะไรเกิดขึ้นบ้างในการแข่งขัน FIFA World Cup เรามาเริ่มตั้งแต่ South Africa FIFA World Cup สองพันสิบ กันเลย โดยในปีนั้นมีรายงานจาก Amnesty International ว่ามีเจ้าหน้าที่จับกุมพ่อค้าหาบเร่ คนไร้บ้านที่อาศัยอยู่ในบริเวณใกล้เคียงกับสนามฟุตบอลที่ใช้จัดงานทำให้หลังจากนั้นในเดือนพฤษภาคม สองพันสิบ เนี่ยก็ได้มีการรวมตัวประท้วงกันของพ่อค้าหาบเร่ในบริเวณศูนย์ปฏิบัติการฟีฟ่าในท้องถิ่นโซเวโต เพื่อเรียกร้องให้ยุติการขับไล่หยุดขัดขวางวิถีชีวิตของพวกเขา ซึ่งในเหตุการณ์ครั้งนั้นเนี่ยถือได้ว่าเป็นอีกเหตุการณ์ที่มีการเผชิญหน้ากันระหว่างเจ้าหน้าที่ตำรวจและประชาชนไปต่อกันที่บราซิล FIFA World Cup สองพันสิบสี่ สำหรับกรณีบราซิล พูดได้เลยว่าเริ่มมีปัญหากันตั้งแต่ช่วงเตรียมงาน โดยในระหว่างการก่อสร้างสถานที่เพื่อจัดงาน มีคนงานเสียชีวิตถึง เก้า ราย เนื่องจากความบกพร่องของระบบความปลอดภัย นอกจากนี้ยังมีข่าวอีกว่า ประชากรชาวบราซิล หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น คนเนี่ยถูกขับไล่ออกจากพื้นที่ ซึ่งเป็นพื้นที่อยู่อาศัยเดิมของพวกเขาในเมืองริโอเดจาเนโรด้วยปีล่าสุดอย่างรัสเซีย FIFA World Cup สองพันสิบแปด ก็มีเรื่องน่าปวดหัวไม่แพ้กัน เพราะเป็นที่รู้กันดีว่ารัสเซียเป็นประเทศที่มีภาพลักษณ์ผูกติดอยู่กับเรื่องของการเหยียดผิว เหยียดเพศ การละเมิดสิทธิมนุษยชน รวมถึงการเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับความขัดแย้ง ในยูเครน แต่ฟีฟ่าก็ยังคงยืนกรานให้รัสเซียเป็นเจ้าภาพในการแข่งขันฟุตบอลโลก สองพันสิบแปด อยู่ดี ด้วยเหตุนี้จึงส่งผลให้มีเหตุการณ์เกิดขึ้นมากมาย เช่น วงดนตรีพังอย่าง Pussy Riot ได้บุกเข้าไปในสนามฟุตบอลในนัดชิงชนะเลิศระหว่างฝรั่งเศสและโครเอเชีย เพื่อเสนอข้อเรียกร้องให้ปล่อยตัวนักโทษทางการเมือง ให้ยกเลิกการห้ามเดินขบวนทางการเมือง รวมถึงให้รัฐหยุดสอดส่องพฤติกรรมประชาชนในโลกออนไลน์อีกด้วย ซึ่งวิธีการแก้ไขปัญหาของฟีฟ่าก็คือการไม่อนุญาตให้สื่อถ่ายทอดภาพกิจกรรมที่เกี่ยวกับประเด็นทางการเมืองในสนามฟุตบอลออกไป ทำให้การประท้วงในครั้งนั้นถูกปรากฏอยู่แค่ในหนังสือพิมพ์ โดยเป็นการนำเสนอภาพเหตุการณ์เล็กๆในนัดชิงชนะเลิศเท่านั้น เอ๊ะ แบบนี้เขาเรียกว่าเป็นการแก้ปัญหาไหมนะ เอาล่ะ เวลาก็ล่วงเลยมากว่าหนึ่งทศวรรษ ดูเหมือนว่าปัญหาต่างๆที่เราพูดมาข้างต้นก็แทบจะไม่ได้ลดน้อยลงเลย ดูเหมือนจะเพิ่มมากขึ้นกว่าเดิมด้วยซ้ำ สำหรับปัญหาในกาตาร์ FIFA World Cup ในปีนี้ มันเริ่มต้นมาตั้งแต่การมีข้อครหาออกมาว่ากาตาร์เนี่ยได้มีการล็อบบี้เพื่อให้ได้เป็นประเทศเจ้าภาพมาตั้งแต่แรกอยู่แล้วโดยต้นเรื่องทั้งหมดมันเกิดจากการที่ฟีฟ่าเป็นฝ่ายยกสิทธิ์ในการเป็นเจ้าภาพให้แก่กาตาร์เอง
The two twenty-two FIFA World Cup is Qatar.
ซึ่งได้ผ่านการโหวตของคณะกรรมการทั้งหมด ยี่สิบสอง คนเมื่อเดือนธันวาคมในปี สองพันสิบ และใช่ ที่เราเคลมได้ว่าเป็นการล็อบบี้ เพราะเซฟ แบลตเตอร์ อดีตประธานฟีฟ่าในเวลานั้นได้ออกมายอมรับสารภาพว่าการให้กาตาร์เป็นเจ้าภาพถือเป็นความผิดพลาดครั้งใหญ่ของฟีฟ่านอกจากนี้ แบลตเตอร์ยังได้เปิดเผยอีกว่าจริงๆแล้วมีการตกลงกันว่าเจ้าภาพฟุตบอลโลกในปี สองพันสิบแปด จะเป็นรัสเซีย และในปี สองพันยี่สิบสอง เนี่ยสหรัฐอเมริกาจะได้เป็นเจ้าภาพอีกครั้งหลังจากที่เคยเป็นแล้วในปี หนึ่งเก้าเก้าสี่ แต่แล้วทุกอย่างก็กลับเปลี่ยนแปลงในวินาทีสุดท้ายต่อมาคือเรื่องปัญหาการละเมิดสิทธิมนุษยชนแรงงานขั้นรุนแรง ต้องบอกอย่างนี้ก่อนว่าในความเป็นจริงแรงงานข้ามชาติคือกำลังหลักสำคัญที่ทำให้กาตาร์ FIFA World Cup ในปีนี้มันเกิดขึ้นได้ เนื่องจากในการที่จะก่อสร้างสนามฟุตบอลขึ้นมาต้องใช้กำลังแรงงานข้ามชาติถึง สามหมื่น คน ซึ่งในตลอดช่วง สิบ ปีที่ผ่านมา เราก็พบรายงานมากมายว่ามีการบังคับให้คนงานทำงานท่ามกลางสภาพอากาศที่ร้อนระอุ ไม่ให้หยุดพัก มีการหักเงินเดือนอย่างไม่เป็นธรรม รวมถึงมีการจ่ายเงินที่ล่าช้ากว่ากำหนด ประเด็นที่เกิดขึ้นส่งผลให้แฟนบอลต่างประเทศเนี่ยพากันออกมาแสดงเจตจำนงต่อต้านกาตาร์และฟีฟ่าเป็นอย่างมาก อย่างกรณีแฟนบอลเยอรมนีมีการชูป้ายคว่ำบาตรหน้าสเตเดียมตัวใหญ่ๆในเมืองฮัมเบิร์กและเบอร์ลิน เช่น ป้ายที่เขียนไว้ว่ามีคนตาย หนึ่งหมื่นห้าพัน คนเพื่อการแข่งฟุตบอล ห้าพันเจ็ดร้อยหกสิบ นาทีเนี่ยนะ บ้าไปแล้ว นั่นเท่ากับว่าจะมีคนตายนาทีละสองคนตลอดการแข่งขันเลยนะและในเดือนกันยายนที่ผ่านมา Amnesty International ยังได้เผยแพร่แบบสำรวจที่ชี้ว่า เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของแฟนฟุตบอลจากทั้งหมด หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน คนจาก สิบห้า ประเทศเนี่ยได้สนับสนุนให้ฟีฟ่าจ่ายค่าชดเชยให้กับครอบครัวของเหล่าแรงงานข้ามชาติที่เสียชีวิตจากเหตุการณ์ครั้งนั้นด้วย อีกเรื่องที่ไม่พูดถึงไม่ได้ก็คือเรื่องการดื่มแอลกอฮอล์ที่ดูเหมือนจะเป็นของสามัญประจำคู่กับการชมกีฬาของต่างชาติ แต่ด้วยความที่กาตาร์เป็นรัฐอิสลาม เงื่อนไขในการดื่มแอลกอฮอล์จึงแตกต่างออกไปจากความเคยชินของแฟนบอลหลายๆคน โดยในช่วงที่ผ่านมาก็มีรายงานว่ามีแฟนบอลต่างชาติ อย่างเช่นกรณีของแฟนบอลเม็กซิโก พยายามจะตบตาเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยของกาตาร์ โดยการเทเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ลงไปในกล้องส่องทางไกลปลอม เพื่อที่จะได้เอาเข้าสนามแบบเนียนๆ แต่สุดท้ายแล้วเจ้าหน้าที่ตำรวจกาตาร์ก็จับพิรุธและริบมันไปได้ อันนี้เป็นแค่กรณีที่ถูกจับได้เท่านั้นนะ ยังไม่รวมเคสที่ไม่โดนจับได้ ซึ่งมีอีกเยอะเลย ซึ่งจริงๆแล้วกรณีนี้จะไม่ถูกตั้งคำถามเลย ถ้าเราไม่ดันไปเจอคลิปที่มีแฟนบอลอังกฤษได้บันทึกวิดีโอระหว่างที่เขาเนี่ยกำลังเดินหาแอลกอฮอล์ดื่มในโดฮา จนกระทั่งได้ไปพบกับกลุ่มเศรษฐีหรือกลุ่มชีคชนชั้นสูงที่อาศัยอยู่ในบริเวณนั้น โดยกลุ่มชีคเนี่ยก็ได้พาแฟนบอลคนนั้นไปดื่มแอลกอฮอล์ที่คฤหาสน์เล่นกับน้องสิงโต และจบด้วยการพาไปซิ่งแลมโบแบบมันๆ อันนี้เนี่ยก็เลยถือว่าเป็นเรื่องน่าแปลกว่า เอ๊ะ ทำไมแอลกอฮอล์ที่ถูกห้ามไม่ให้นำเข้ามาในประเทศ ถึงมาอยู่ในบ้านของกลุ่มชนชั้นสูงได้อย่างโฉงฉางขนาดนี้ และทั้งหมดที่เล่ามานี้ เป็นเพียงเรื่องราวน่าเอ๊ะของกาตาร์ที่เราเลือกหยิบขึ้นมาเล่าบางเรื่องเท่านั้น สำหรับใครที่ยังฟังไม่จุใจ สามารถไปติดตามอ่านเรื่องราวเอ๊ะๆแบบนี้กันต่อได้ที่ บทความของ Common School กันได้เลย และหลังจากนี้เราคงต้องจับตาดูกันต่อว่าในแมตช์ที่เหลือ จะมีเรื่องอะไรที่ทำให้เราได้เอ๊ะกันอีกในสนามแห่งนี้ เรียนรู้เข้าใจ เปลี่ยนโลกไปกับ Common School